พวกเราสะอาดประชาสรรค์เด็กยุคใหม่
หัวใจสดใส
สุขภาพดีอ่ะ
ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า โยโย่เด็กยุคใหม่ หัวใจต้องใส อนาคตยิ่งใหญ่ ไม่พังเพราะควันไฟ
เฮ้ยน้อง เอาไหมน้องบุหรี่ไฟฟ้า
เทนะเทนะ
ลองให้น้อง เดี๋ยวจิตใจ
ไม่เอาอันตราย เลือกสิ่งดีๆไปเตะบอลดีกว่า
มันเป็นมันเป็นสารเอโทมิเดตที่ที่อยู่ในที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้า เขาประกาศให้เป็นยาเสพติดประเภทสองเพราะฉะนั้นถ้าเป็นยาเสพติดมันจะมีมันจะเป็นความผิดตามพรบยาเสพติด ปีหกสี่
บุหรี่ไฟฟ้าเท่แต่ไม่ดี ความจริงมันอันตราย ต้องรู้ไว้ในใจคำชวนก็ไม่เอา เราเลือกทางที่ใช่ ชีวิตสดใส สุขภาพแข็งแรง ทุกวันไป
เรียน เล่น ฝึกทักษะ เพื่อสนับสนุน เลือกสิ่งดีๆ
เฮ้เฮ้ไม่เอา เฮ้เฮ้บุหรี่ไฟฟ้า เฮ้เฮ้เลือกสิ่งดี เฮ้เฮ้เด็กยุคใหม่ใจใส
สุขภาพแข็งแรงสำคัญที่สุด
เราเลือกสิ่งดีๆ เพื่ออนาคตของเรา
No vape no smoke No vape no smoke สุขภาพต้องจัดหนัก เราเลือกสิ่งดีๆ ไปให้ถึงเส้นชัย
โรงเรียนสะอาดประชาสรรค์ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า เย้